นี่ก็คือการดูการรู้ไปเรื่อยๆ หน้าที่เราก็คือ ดูไปอย่างนี้ แต่สำหรับอันนี้ก็คือ ผู้ที่ปฏิบัติคุ้นเคยแล้ว โอกาสที่เราจะได้ช่วงเวลาที่ กำหนดได้ สบายๆเนี่ย เราก็ยังมี นะในช่วงไหนที่ไม่ได้เราก็ใช้หลักพวกนี้ไป แต่สำหรับคนใหม่ๆไม่คุ้นเคยเลยเนี่ย มันจะกำหนดยาก ถ้าไม่มีอุปนิสัยหรือไม่มีบุญบารมีมาก่อนเนี่ย ก็จะยาก เราต้องใช้ความเชื่อมั่น ใช้ความเชื่อมั่นว่า วิถีทางเนี้ยเป็นวิถีทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ควบคุมจิตใจของตัวเองได้ แต่ถ้าเราไปพูดว่าเพื่อการพ้นทุกข์เนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจ จริงๆแล้วการปฏิบัติคือการควบคุมจิตใจ ถ้าเราควบคุมจิตใจเราได้มากเท่าไหร่เราก็เป็นอริยะ มากขึ้นเท่านั้นแหละ ถ้าควบคุมจิตใจไม่ได้ มันก็ไปทำเรื่อง เลวร้ายได้ แต่ถ้าควบคุมจิตใจได้ เราก็สามารถที่จะพัฒนา ความถูกต้องดีงามได้มากขึ้น หรือความสั่นไหว ของจิตที่มีต่อ สิ่งที่มากระทบเนี่ยเราควบคุมได้ระดับไหน เดี๋ยวนี้ก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ย ควบคุมตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้ว มีภูมิธรรมพอสมควรในการที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่าง สบายๆถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยมีอะไรเราก็พอใจไม่พอใจพอใจไม่พอใจอยู่เรื่อยไปแต่เดี๋ยวนี้เรานิ่งขึ้นสงบขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราได้มา